มารู้จักสเต็มเซลล์และเซลล์ต้นกำเนิดโตเต็มวัย ที่ช่วยให้คุณบอกลาความแก่ โรคภัยและโรคร้ายต่างๆ พร้อมคืนความหนุ่มสาวให้กับตัวคุณเอง สเตมเทค คือบริษัทแรกในโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เป็นเจ้าของและค้นคว้าสเต็มเซลล์จากพืช ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ในร่างกายคุณ อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่มีอนาคตสดใส ช่วยให้ฝันของคุณเป็นจริง เชิญพบกับเรา สเตมเทค เพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้ที่ โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว ห้องป่าสักน้อยจังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที สำรองที่นั่งเพื่อรับของที่ระลึกในงานได้ฟรี ที่ 081 651 9903 และ 084 673 9673